ตามที่้รับมอบหมายจากท่านผออมนาสุดโตเพื่อสนองนโยบายท่านนายก,ททากเทศมนตรีจังหนัดประมวนประเสริฐคุณชัยศุขเรื่องความสะอาดส ทำพวกเรามาทำหาซออย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจทำวันนี้หรือว่าวันไหนก็ทำกันได้พวกเรามาร่วมมือกันอย่าปล่อยให้โรครุนรังผ่านมาผ่านไปมันดูไม่ดีหาสอช่วยได้ทุกทีเอาลองดูสิลองดูลองดู สร้สางสิ่งของไม่ต้องการก็โยนทิ้งไปซอที่สองคือซอสะดวกจัดคองให้เป็นพวกสะดวกดูดีซอที่สามคือซอสะอาดพวกเราต้องรวมกันปัดกวาดเช็ดถูซอที่สี่สุขลักษณะสร้างบรรยากาศที่ดี ใ,ให้ติดตัวไปทำสม่ำเสมอรวมทั้งหาซอจำให้ได้นะเออชีวิตจะเจอแต่สิ่งดีทำทำทำพวกเรามาทำหาซออย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจทำวันนี้หรือว่าวัน